슈가 다가 온 슈가 다
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดวิวนะคะใน IG นะโดยเว็บไซต์ Spesmm จะทำยังไงนั้นมาดูกันเลยเนาะก่อนอื่นเลยนะคะ ทุกคนนะคะเปิดแท็บใหม่ขึ้นมาพิมพ์ค้นหาคำว่า Spesmm ได้เลยนะคะ แล้วก็เลือกเว็บแรกไปเลยเนาะก็จะเข้ามาให้เป็นหน้านี้นะคะสำหรับใครที่มีสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถที่จะลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลยนะ แต่ถ้าใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะคะ ก็ให้มาสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะมาที่สมัครใช้งานนะคะ ขั้นตอนก็ง่ายมากๆเลย ชื่อผู้ใช้ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะคะ อีเมลสามารถใช้อีเมลที่เรามีขึ้นมาเองได้นะ แล้วก็รหัสผ่านเนาะจากนั้นให้ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะคะ แล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลยและถ้าใครที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะสมัครใช้งานด้วยบัญชี Gmail ได้เลยนะคะ และเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วเนาะก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยนะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ หน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ วันนี้เราต้องการที่จะเพิ่มยอดวิวนะคะ ใน IG ก็เลือกไปที่ IG ตรงนี้ก่อนได้เลย เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการนะคะ เป็นเพิ่มยอดวิวคลิปรีวนะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เลือกบริการที่เราต้องการกันได้เลย ก็จะมีให้เลือกมากมายเลยนะคะ จะเลือกอันแรกตามเราก็ได้นะคะ เมื่อเลือกครบทุกอย่างแล้วเนาะ ให้ทุกคนนะคะ กลับไป Copy ลิงก์ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดกันได้เลยนะ ก็กลับไปเลือกยอดคลิปที่เราต้องการจะเพิ่มยอดวิวได้เลยนะคะ เมื่อเลือกได้แล้วให้นำลิงก์มาวาง เลือกจำนวนที่เราต้องการนะ เราต้องการเป็น 1,000 วิวนะคะ เวลาเฉลี่ยของเราคือ 49 นาทีนะคะ ค่าใช้จ่ายแค่ 2 บาทกว่าๆเอง จากนั้นให้กดส่งนะคะ และเมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวมาให้แบบนี้เลยเนาะสำหรับท่านใดนะคะ ที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติม เลือกตรงแพลตฟอร์มข้างบนนี้ก่อนได้เลยนะคะ แล้วก็มาเลือกที่หมวดหมู่และบริการที่ตนเองต้องการกันได้เลยเนาะและสำหรับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาใช้งานและมาเติมเงินกันก่อนนะคะ ช่องทางการเติมเงินมีทั้งหมด 2 ช่องทางด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกคือการเติมเงินผ่านสแกน QR Code เนาะ เติมขั้นต่ำตั้งแต่ 10 บาทสูงสุดไม่เกิน 100,000 บาทต่อครั้งนะคะ เมื่อเติม 2,000 บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่ม 5% กันเลยนะ อีกหนึ่งช่องทางก็คือซองอั่งเปา Wallet นะคะ เติมขั้นต่ำตั้งแต่ 10 บาทนะคะ สูงสุดไม่เกิน 50,000 บาทต่อครั้งนะคะ เมื่อเติม 1,000 บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่ม 2% นะคะ เพื่อนๆสามารถคลิกดูประวัติการเติมเงินได้ตรงนี้ได้เลยนะ มันก็จะขึ้นให้เป็นแบบนี้เลยนะคะ ต่อมาที่บริการทั้งหมดของทางเว็บนะคะ ก็จะมีให้เลือกมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น IG Facebook YouTube Twitter นะคะ มีราคาบอกให้นะคะคำสั่งซื้อขั้นต่ำสูงสุดเวลาเฉลี่ยเขาก็จะมีแจ้งให้หมดเลยเนาะ เพื่อนๆสามารถคลิกดูที่คำอธิบายเพิ่มเติมตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ดูข้อเสนอแนะต่างๆได้เลยนะ หากชอบบริการไหนก็แค่สั่งซื้อใหม่ตรงนี้ได้เลยนะคะ ต่อมาที่ประวัติการสั่งซื้อนะคะสำหรับใครอยากเช็คออเดอร์ของตนเองก็เข้ามาเช็คกันได้เลยเนาะก็จะมีทั้งรหัสนะคะวันที่ลิงก์ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณบริการคงเหลือสถานะออเดอร์นะคะก็จะขึ้นให้เป็นแบบนี้เลยเนาะ ต่อมาช่องทางการติดต่อแอดมินนะคะตรงตัวช่วยเหลือตรงนี้เนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องคำสั่งซื้อออเดอร์ของตนเองนะคะหรือการชำระเงินหรือเรื่องปัญหาต่างๆนะคะก็สามารถที่จะมาแจ้งแอดมินผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะคะจะมีแอดมินตอบกลับภายใน 48 ชั่วโมงนะคะ ช่องทางสุดท้ายของเราการแนะนำเพื่อนนะเพียงแค่ copy ลิงก์ตรงนี้นะคะแล้วส่งให้เพื่อนเรานะหากเพื่อนได้มีการลงทะเบียนได้มีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการแล้วนะคะคุณก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นถึง 5% กันเลยนะจากขั้นต่ำอยู่ที่100 บาทนะคะและนี่ก็คือหน้าต่างเว็บไซต์นะคะ Spesmm นะคะลองเข้ามาใช้งานดูกันได้เลยนะคะเป็นเว็บที่ใช้งานง่ายมากๆเลยเอาละค่ะเดี๋ยวเราพาทุกคนย้อนกลับไปดูตอนนี้ยอดวิวของเราเป็นอย่างไรบ้างเนาะ ตอนนี้ก็คือคลิปนี้นะคะ นี่คลิปนี้เนาะตอนนี้ยอดวิวอยู่ที่316นะคะขออนุญาตลองรีรอบหนึ่งนะคะ จากเมื่อกี้316นะคะยอดวิวเราก็กระโดดขึ้นมาเป็น 1,646 เรียบร้อยแล้วนะคะก็ถือว่ารวดเร็วทันใจมากๆเลยเนาะสำหรับใครที่สนใจนะคะเราแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปแล้วเนาะสามารถที่มีและเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้หากพูดผิดประการใดต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ